เปลี่ยน สาม เรื่องนี้ เล่นหุ้นยังไงก็ขาดทุนยาก ส่วนใหญ่คนเล่นหุ้น ขาดทุนเพราะวิธีคิด ไม่ใช่เพราะดวง ลองเปลี่ยนใหม่แบบนี้ดู หนึ่ง เปลี่ยนจากเล่นสั้นมาเป็นถือยาว เพราะระยะสั้น ราคาหุ้นมันแกว่งตามข่าว แต่ระยะยาวมันวิ่งตามกำไรบริษัท สอง เปลี่ยนจากกระจุกมาเป็นกระจาย ใส่เงินหมดหน้าตักในหุ้นตัวเดียว เจ๊งทีเดียวคือจบ แต่ถ้ากระจายหลายอุตสาหกรรม โอกาสรอดสูงกว่าเยอะ สาม เปลี่ยนจากดูราคามาเป็นดูธุรกิจ ราคาหุ้นวันนี้ขึ้นหรือลงไม่สำคัญเท่า ธุรกิจมีอนาคตไหม กำไรโตได้จริงหรือเปล่า เพราะหุ้นไม่ใช่สนามพนัน แต่มันคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ ยิ่งคิดแบบเจ้าของมากเท่าไหร่ ยิ่งขาดทุนยากขึ้นเท่านั้น ใครว่าไม่จริง ลองคอมเมนต์กลับมากันได้ครับ เครดิตข้อมูลช่องช็อปครับ